สวัสดีนักข่าวพี่ๆนักข่าวทุกท่านนะครับผมผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับนายกรัน ธนกุลจิรพันธ์ นะครับ จากเหตุการณ์ที่ทราบกันดีนะครับเป็นภาพข่าวออกไปแล้วนะครับถึงอุบัติเหตุของผู้โดยสารที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้ตอนช่วง 8 โมงประมาณ 8 โมง 27 นาทีนะครับ มีผู้โดยสาร เป็นเพศหญิงนะครับชื่อคุณสุพรณีนะครับ นามสกุลนี้เดี๋ยวผมก็จำยากนิดหนึ่งสุพรณีกิติ รัตนานะครับ ประสบอุบัติเหตุบริเวณทางเลื่อนปลายทางเลื่อน ที่อยู่ระหว่าง South Corridor นะครับ ที่จะเดินจาก Pier 4ไป Pier 5นะครับ อุบัติเหตุก็ค่อนข้างรุนแรงนะฮะ ทำให้ขาเนี่ยลงไปติด อยู่ในทางเลื่อนนะครับ ก็ ถึงขั้นรุนแรงก็คือขาดตั้งแต่บริเวณเหนือหัวเข่าขึ้นไปนะครับซึ่ง เบื้องต้นเนี่ย ทางท่าอากาศยานดอนเมือง นะครับได้นำตัวผู้ป่วยนะครับส่งโรงพยาบาล ภูมิพลนะครับในช่วงเร่งด่วนนะครับหลังจากนั้นก็ได้รับทราบจากทางคุณหมอทีมคุณหมอเนี่ยนะครับว่า ทางผู้ป่วยเนี่ยเขาประสงค์ จะ ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ต่อนะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ย ทีมแพทย์ทีมแรกเนี่ยของภูมิพลเขาก็แจ้งว่า คือไม่สามารถต่อได้นะครับแต่ทางทีมญาติแล้วก็ทีม ผู้ป่วยนะครับ ทีมหมอที่บำรุงรักษาเนี่ย ที่บำรุงราษฎร์นะครับ สุขุมวิทนะครับท่านก็บอกว่าจะรักษาให้เต็มที่ซึ่งตอนนี้ยังไม่สรุปผลนะครับ และเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้ายังไงเนี่ยก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ
สำหรับสาเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับท่านเท่าที่เราตรวจสอบในเบื้องต้นนะครับมันน่าจะเกิดจากปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ครับ
ตัวสาเหตุในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ตอนนี้ ยังอยู่ในระหว่างการสืบสวนข้อเท็จจริงกันอีกครั้งอย่างละเอียดนะครับอาจจะต้องมีการตั้ง คณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงโดยที่มีทีมข้างนอกเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยซึ่งทางท่าอากาศยานดอนเมืองเองเนี่ยอยากให้เกิดความเป็นธรรมแล้วก็ความชัดเจนนะครับแล้วก็เกิดความปลอดภัยกับอุปกรณ์ตัวนี้ให้มากที่สุดว่ามันเกิดข้อผิดพลาดอะไรขึ้นนะครับแต่โดยเบื้องต้นแล้วเนี่ย ทางท่าอากาศยานดอนเมืองเนี่ยครับมีการบำรุงรักษา maintenance เนี่ยเป็นประเภทแบบ daily check นะครับmonthly check นะครับแล้วก็ทุก3เดือนแล้วก็รายปีนะครับตรงนี้เนี่ยบริษัทที่เข้ามาทำการ maintenance เนี่ย จะเป็นบริษัทสยามฮิตาชิจำกัดของประเทศไทยนะครับที่เป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วก็เป็นตัวแทนบริการหลังการขายที่ได้รับการรับรองจากบริษัทฮิตาชิของญี่ปุ่นโดยตรง นะครับซึ่งก็มีความเชี่ยวชาญนะครับก็เป็นประจำ ทุกวันอยู่แล้วนะครับก็มี checklist อะไรก็ครบถ้วนนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการหาสาเหตุอยู่ครับ
มีการ
มีคำถามค่ะเมษาจากสำนักข่าวญี่ปุ่น
พอก่อนขอ
TBS ค่ะ ขออนุญาตสอบถาม ยี่ห้อของตัวทางเลื่อนนะคะที่เมื่อสักครู่นี้แจ้งว่าเป็นบริษัทฮิตาชิของญี่ปุ่นอันนี้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะอยาก ต้องการทราบว่า ทางตัวบันไดเลื่อนเนี้ยค่ะได้มีการติดตั้งมาตั้งแต่เมื่อไหร่อายุการใช้งานกี่ปีแล้วอะค่ะแล้วก็ที่ท่านผู้อำนวยการได้แจ้งว่ามีการตรวจเช็คอะค่ะหมายถึงว่าการตรวจเช็คสภาพ รายเดือนรายวันรายปีนี่ก็รวมถึงการตรวจเช็คสภาพของทางเลื่อนนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
อันนี้ตรวจสอบสภาพทางเลื่อนนะครับตรวจเช็คทางเลื่อนครับที่ผมพูดไปนะครับ
จากเรื่องเล่าเช้านี้ค่ะขออนุญาตถามค่ะท่านคะ
แล้วเวลาที่มีการใช้งานนะคะมันกี่ปีแล้วอะคะ
กรณีนี้เนี่ยค่ะมี CCTV บันทึกภาพเห็นเหตุการณ์แล้วมีรายงานว่าก่อนจะเกิดเหตุมีลักษณะสะดุดเป็นผู้โดยสารสะดุดหรือบันไดเลื่อนสะดุดนะคะจนเกิดเหตุนี้และข้อเท็จจริงในกล้อง CCTV เนี่ยมันบ่งบอกอะไรได้ไหมคะ
CCTV เนี่ยมันจะเป็นภาพค่อนข้างระยะไกลนะครับแต่เดี๋ยวขอดูรายละเอียดในกล้อง CCTV สืบสวนกันอีกนิดนึงก่อนว่า มันเกิดอย่างที่ทางนักข่าวถามหรือเปล่า นะครับว่ามันมีการสะดุดหรืออะไรยังไงนะครับจนเกิดเป็นอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้นอันนี้เดี๋ยวขอความชัดเจนแล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้นักข่าวทราบอีกครั้งหนึ่ง
คือโดยปกติต้องขออนุญาตนะคะคือประชาชนก็อยากได้คำตอบเพราะว่าทางเลื่อนแบบเนี้ยคือผู้โดยสารทั้งสนามบินเนี่ยทั้งดอนเมืองและที่สุวรรณภูมิใช้บ่อย
ครับ
แล้วคือภาพที่มันเห็นเนี่ยมันไม่ใช่การยุบลงไปมันเป็นแค่เหมือนการเท้าเขาเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะมันต้องมีอะไรเกิดขึ้นเบื้องต้นเนี่ยมันเกิดจากเทคนิคจากคนกระทำหรือจากเครื่องมือมันมีปัญหาค่ะพอจะให้คำตอบได้ไหมคะไม่ใช่แค่ว่ารอตรวจสอบอะค่ะ
ถ้าจะเอาผลเป็นทางเขาเรียกถ้าจะให้ผมตอบเนี่ย
แค่เบื้องต้นแค่เบื้องต้น
เบื้องต้นเนี่ยเราวินิจฉัยออกไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดความผิดพลาดและเกิดความสับสนและความไม่เชื่อมั่นในการใช้บริการในสนามบินอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมขอหาสาเหตุจริงๆก่อนแล้วเดี๋ยวจะตอบนักข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับจริงๆนะ
พอจะมีระยะเวลาไหมคะเพราะว่าเหตุที่เกิดขึ้นมันรุนแรงกับผู้โดยสารคือเธอกำลังเดินทางจะกลับบ้านแต่เธอกลับต้องมาสูญเสียขาของเธอมันถือว่าเป็นเหตุรุนแรงนะคะท่านคะพอจะมีเวลากรอบระยะเวลาหรืออะไรพอจะแจ้งได้ไหมคะ
พยายามจะให้เร็วที่สุดนะครับผมจะไม่ให้เคสนี้เลื่อน ล่าช้าออกไป
เฉพาะเรื่องสะดุดก่อนนะครับ พอจะตอบได้ไหมเพราะมันเป็นภาพที่ต้องเห็นอยู่แล้วไม่ต้องตรวจสอบอะครับ
มันไม่ชัดนะครับ
และมีผู้โดยสารได้มีการสอบถามผู้โดยสารที่เดินระหว่างใกล้ๆกับ ทางเลื่อนไหมคะเพราะว่านักข่าวเองเนี่ยเคยได้เจอกับคนที่เดินอยู่ในนั้นและเขาบอกว่าเขาสังเกตเขาไม่ได้เดินในทางเลื่อนเดินข้างๆเหมือนมีการสะดุดแต่ไม่รู้ว่าคนสะดุดหรือบันไดสะดุด ก็เลยทำแล้วหลังจากนั้นตัวผู้โดยสารคนนี้เองอ่ะเขาออกมาเลยคือเขาช็อกแล้วเขากลับบ้านไปเลย คือก็เลยถึงถามทางการท่าเพราะว่าไม่แน่ใจเราอยากได้ข้อเท็จจริงนะคะ
ถ้ายังไงเดี๋ยวผมขอดูบันทึกประจำวันก่อนแต่จริงๆที่ตรวจสภาพมาเนี่ยไม่มีนะครับไม่มีสะดุดตัวอุปกรณ์เนี่ยจะไม่มีสะดุดเลยนะครับ แต่อันนี้ผมขอหาสาเหตุอาจจะเป็นมีความเป็นไปได้ว่าการออกแบบหรือการอะไรที่เป็นตัวหวีตัวสุดท้ายเนี่ย
มันจะถึงแล้วใช่ไหมคะ
มัน ตัวมันจะถึงแล้วเนี่ยมันมีความเปราะบางหรือมัน ทนถาวรหรือมีไว้เพื่อ safety ยังไงนะครับแล้วเรามี auto safety switch เนี่ยมันจะทำงานอัตโนมัติเองเนี่ย ตอนนี้ทำไมถึงทำงานล่าช้าหรือไม่ทำงานอันนี้เดี๋ยวขอหาสาเหตุข้อเท็จจริงก่อนนะครับ
สรุปแล้วเนี่ยมีการติดตั้งตั้งแต่ปีไหนนะฮะท่านย้อนกลับไปคำถามก่อนหน้านี้ที่
โอเคตั้งแต่ปี 39 นะครับ ใช้มา 37 ปีถามว่าทำไมเรายังใช้อยู่ไม่เปลี่ยนนะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ย คือผมก็เพิ่งมาตอนปี 2565 นะครับก็ได้สอบถามข้อมูลเชิงลึกกลับไปเนี่ยเขาก็บอกว่าในระหว่างนั้นเนี่ยได้คุยกับทางบริษัทฮิตาชิทางญี่ปุ่นแล้วนะครับเขาก็ยังยืนยันว่า ตัวนี้ ยังสามารถใช้งานได้ถ้า บำรุงรักษาถึงรอบของมันนะครับตามระยะของมันแล้วก็เปลี่ยนจำพวกอะไหล่ที่เป็น major นะครับก็จะอยู่ได้ไปตลอดนะครับก็อันนี้เขายังยืนยันว่ายังปลอดภัยอยู่ซึ่งเราก็ยังมีแผนนะครับทางท่าดอนเมืองเนี่ยเราก็ไม่ได้กะว่าจะใช้ตัวทางเลื่อนตัวนี้ต่อไปจนนั่นนะครับเพราะเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเพื่อ safety มากขึ้นกว่าเดิมซึ่งที่อื่นเขาใช้กันหมดแล้วนะครับตัวนี้อยู่ในแผนจัดหาในตอนปี 2568 นะครับซึ่งเราได้งบอยู่ครับได้งบ
ค่ะทางผู้เสียหาย
กำลังนำเสนอของงบอยู่นะครับ
ค่ะทางผู้เสียหายเองได้ให้ข้อมูลกับเราไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเขาเล่าไหม
ตรงนี้เนี่ย ก็ อาจจะเป็นเบื้องต้นซึ่งยังเปิดเผยไม่ได้นะครับขออนุญาตจริงๆครับคือผมก็ยังไม่รู้ว่าท่านที่ได้รับอุบัติเหตุเนี่ยเขาอยู่ในสภาวะ เขาเรียกพร้อมให้ข้อมูล ที่มันเป็นข้อเท็จจริงหรือยังอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องมาจับแมทกันระหว่าง สภาพอุปกรณ์นะครับแล้วก็ตัวสภาพของผู้ป่วยที่ให้ข้อมูล มาจับเขาเรียกเปรียบเทียบกันในช่วงเกิดเหตุว่า มันเกิดจากสาเหตุใดครับ
ค่ะจุดที่เกิดเหตุวันเนี้ยค่ะมันตรงกับจุดที่เกิดเหตุเมื่อปี62ไหมคะ
ขออนุญาตถามไอ้ตัว
เกิดจุดไหนครับ
มันมีรายงานว่าเกิดขึ้นในพื้นที่ของสนามบินดอนเมืองนะครับแต่ว่าเกิดกับรองเท้าที่มันดูดไปก็เลยไม่แน่ใจว่ามัน
เพราะมันใช้มาเนอะมันเป็นตัวเก่าที่ใช้มานานแล้ว
เพราะว่าลักษณะขาถ้าสมมติถ้าพูดกันตามธรรมชาติแบบชาวบ้านนะคะท่านคะคือขาเข้าไปปุ๊บเนี่ยถ้าโดนนิดเดียวเนี่ยตามปกติถ้าเครื่อง ปกติได้ไม่มีปัญหาเนี่ยมันน่าจะตัดน่าจะหยุดหรืออะไรเพราะขาคนก็ไม่ใช่อันเล็กอะค่ะแต่อันนี้มันพรวดเข้าไปถึงขนาดเนี้ย
เมื่อกี้อย่างที่ทางเทคนิคเขาบอกแล้วนะครับว่าถ้ามันมีช่องว่างมากกว่าปกติเนี่ยโอกาสที่มันจะหน่วงหนืดหรือสะดุดเนี่ยมันจะใช้เวลานิดหนึ่ง จนกว่าจะสะดุด
แสดงว่าถ้ามีวัตถุอะไรเข้าไปความหนืดในการที่จะถ่างอะไรอย่างเงี้ยมันในการให้เครื่องมันหยุดเนี่ยจะช้าลง
นะครับ จะช้าลงใช่
เมื่อกี้ท่านบอกว่าตัวนี้ไม่มีเซ็นเซอร์เหรอเป็นตัวเก่า
มันมีครับมันมีเซ็นเซอร์แต่ว่าไม่ได้มีเซ็นเซอร์แบบยิงเหมือนสมัยใหม่อะครับ
แล้วพอจะปรับเปลี่ยนมันต่างกันยังไงไหมคะ
มันต่างกันยังไง หมายถึงแบบที่มีกับแบบสมัยใหม่ที่เขาใช้กันนะครับ
ให้ทาง
ตัวเซ็นเซอร์ปัจจุบันที่เราติดตั้งอยู่อะครับมันเป็นลักษณะของการเช็คความตึง ของโซ่
จะเป็นรุ่นเก่าครับตัว safety มันจะเป็นรุ่นเก่า
เหมือนกับว่าถ้า มีอะไรที่ไปขืนไปอะไรมันนะครับ โซ่เนี่ยมันจะมีสภาพที่แตกต่างไปจากเดิมฉะนั้นเมื่อมีการแตกต่างจากเดิมเนี่ยตัว safety มันจะตัด
แล้วแบบใหม่เขาใช้กันยังไง
แบบใหม่เนี่ยผมเข้าใจว่ามันจะมีเรื่องอุปกรณ์ที่ sensitive อยู่ตรงที่ตัวใต้หวีอะครับแล้วเหมือนกับว่า
สุวรรณภูมิอะค่ะ
ใช่
น่าจะครับที่เหมือนว่าถ้าไปเจอปุ๊บมันขืนจากตรงนี้ก่อนซึ่งมันอาจจะ sensitive ไวกว่าถึงจะตัด นะครับแต่ตัวนี้ก็อย่างที่เรียนว่าอาจจะต้องไปดูสาเหตุชัดเพราะว่าโดยหลักแล้ว safety เดิมเนี่ย ถ้าอุปกรณ์เป็นชิ้นเล็กๆยังไงเนี่ยมันไปขืนเนี่ยยังไงมันยังไม่ได้เข้าไปขนาดนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าด้วยกล้องที่ยังไม่ได้ชัดเจนมากใช่ไหมฮะด้วย
ใช่ใช่ ยังสรุปสาเหตุที่ชัดเจนเนี่ยไม่ได้ครับ
ใช่ครับก็หน่วยกำลังจะวิเคราะห์กันอยู่ครับ
ทีนี้ในส่วนของญาติผู้บาดเจ็บอะค่ะเขาจะมีการดำเนินคดีกับทางการท่าไหมคะเพราะว่ามันเหตุค่อนข้างรุนแรงเขาติดใจเอาความหรืออะไรไหมคะ
สอบถามค่ะ
ตอนนี้เบื้องต้นที่คุยกับทางญาติผู้บาดเจ็บเนี่ยก็ยังไม่ได้ มีท่าทีที่จะเรียกร้องอะไรนะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ดูแลผู้ป่วยกับทางญาติเนี่ยเต็มที่เลยครับในการนำตัวส่งแล้วก็ประสานค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวนะครับรักษาพยาบาลให้แม้ว่ากระทั่ง จัดผู้ประสานงานใกล้ชิดตลอดเวลานะครับอยู่ทุกโรงพยาบาลตอนนี้จากที่ภูมิพลไปบำรุงราษฎร์ที่สุขุมวิทนี่เราก็จัดเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดครับ
แล้วกรณีอย่างเงี้ยค่ะหากเกิดเหตุร้ายเรื่องขานิดนึงหากเกิดเหตุร้ายกับผู้โดยสารท่านนี้คือขออนุญาตนะคะถ้าเกิดเขาต้องไม่มีขาเพราะเหตุเนี้ยทางการท่าจะดูแลยังไงเพราะว่ามันเหมือนทั้งชีวิตเขาต้องเปลี่ยนไป
ในเรื่องของการดูแลเนี่ยเดี๋ยวเราขอพิจารณากันก่อนนะครับว่า ในส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะให้ได้มากที่สุดเท่าไหร่นะครับหมายถึงว่าจะดูแลกันในลักษณะไหนเท่ายังไงระยะยาวเท่าไหร่หรือจะเป็น เงินหรือจะเป็นอะไรที่แล้วแต่ทางญาติเขาจะเรียกร้องกลับมานะครับเพราะว่า ถ้าจะให้เรา ดูแลแบบ เขาเรียก ไปทำให้มันเป็นเหมือนเดิมเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ถ้าจะให้ดูแลด้านอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาเจรจาคุยกันก่อนนะครับ
สอบถามค่ะ ที่บอกว่าจะทำให้มันเกิดช่องโหว่บริเวณบันไดเลื่อนเนี่ยค่ะวัสดุหรือวัตถุอะไรได้บ้างที่จะไปกระทบให้มันเกิดช่องโหว่จนทำให้เซ็นเซอร์ดังกล่าวไม่ทำงานนะคะ มันต้องแข็งขนาดไหนที่ถึงจะทำให้ไอ้ตัวดังกล่าวมันเป็นช่องโหว่จนเซ็นเซอร์ไม่สามารถทำงานให้มันหยุดได้ตรงนั้นนะคะ
เดี๋ยวขอ สอบสวนก่อนว่าอย่างที่ถามเนี่ยมันโอเคเลยเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าแข็งขนาดไหนใช่กระเป๋าหรือเปล่า หรือเป็นแค่ล้อหรือว่ามันเกิดจากที่มันล้า จากผู้โดยสารคนก่อนที่สะดุดก่อนหรือเปล่า นะครับมีกระเป๋าไปกระแทกก่อนหรือเปล่าหรือมันล้าวรออยู่แล้ว หรือมันหลุดรออยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งเรายังไม่ทราบสาเหตุอะไรเลยว่าความแข็งของมันที่มันจะหลุดออกไปเนี่ยขนาดไหนครับ
มีแผนจะเปลี่ยนทางเลื่อนจุดอื่นๆให้เป็นเซ็นเซอร์แบบใหม่ไหมคะเพราะว่ายังน่าจะยังมีอีกหลายจุดที่เป็นลักษณะนี้
อ๋อมีครับมีแน่นอนครับเปลี่ยนตัวเลยเพราะว่าอยู่ในแผนของเราที่จะดำเนินการของงบและทำในปี68ครับ
ต้องรอปี68เลยเหรอครับกลัวอุบัติเหตุมันจะเกิดขึ้นซ้ำอีก
ถ้ามีเหตุอย่างนี้ก็อาจจะขอเป็นงบเพิ่มเติมเร่งด่วนเพิ่มเติมนะครับปี67เลยอะครับ
ปัจจุบันนี้มีประมาณกี่ตัวได้นะครับตัวทางลาดที่ภายในสนามบินดอนเมือง
โทษทีครับผมไม่ได้เตรียมข้อมูลตรงนี้นะครับแต่ว่าขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่าณตอนนี้เนี่ยในส่วนของ ทางเลื่อนเนี่ยตอนนี้เราปิดอยู่ นะครับเราจะขออนุญาตว่า
ใช่ครับ เราจะไม่เปิดใช้งานเลย
ครับเราจะขอตรวจสอบให้มั่นใจนะครับทั้งตัว หน่วยงานเราเองนะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าของผลิตภัณฑ์นี้ให้ลงมาตรวจให้ละเอียดว่าเรื่อง safety ต่างๆเนี่ย นะครับสร้างความมั่นใจได้ดีแค่ไหนนะครับถ้าโอเคว่าปลอดภัยแล้วเนี่ยเราถึงจะเปิดให้บริการนะครับฉะนั้นไม่อยากคืออยากให้มีเรื่อง safety ที่เช็คชัวร์ก่อน นะครับส่วนเรื่องแผนในการเปลี่ยนเนี่ยก็เดี๋ยวจะพยายามคือความตั้งใจคือจะ เปลี่ยนอยู่แล้วจะเป็นการทยอยที่จะเปลี่ยนนะครับฉะนั้นโดยหลักการก็คือจะมาดูว่าจุดไหนที่น่ากังวลจากการตรวจสอบเนี้ยนะครับเราจะเร่งตั้งงบประมาณในการเปลี่ยนนะครับ
มีทั้งหมดประมาณกี่ตัวคะทางเลื่อน
สอบถามเรื่องทางเลื่อนหน่อยค่ะ
กดไมค์ครับกดไมค์
เราไม่ดังค่ะเราได้ยินไหมคะค่ะสอบถามเรื่องทางเลื่อนค่ะทางเลื่อนทุกตัวที่ดอนเมืองนี่เป็นของบริษัทฮิตาชิหมดเลยไหมคะอันนี้คือหนึ่งคำถามนะคะคำถามที่สองก็คือว่าหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้มีการติดต่อกับทางฮิตาชิ จะแปลแล้วหรือยังอะค่ะเราได้คำอธิบายหรือว่าคำแนะนำมาว่ายังไงบ้างขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวคำถามแรกเดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่ตอบนะครับแต่คำถามที่สองเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ของทาง ฮิตาชิเจแปนเนี่ยเข้ามาดูที่เกิดเหตุแล้วนะครับจริงๆเขาก็จะมา ร่วมให้ข้อมูลด้วยแต่ก็ แกก็ติดตรงที่ภาษาท่าน <laughs> อาจจะเป็นญี่ปุ่นนิดนึงอะไรเงี้ยก็เลย ขอเป็นโทรคุยดีกว่าอะไรเงี้ยถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไรเงี้ยครับท่านลงมาดูแล้ว
ครับเรามีจำนวน20ตัวครับ
ทั้งหมด20ตัว
20ตัวครับ
ตอนนี้หยุดใช้งานทั้งหมดเลยไหมคะ
ตอนนี้ ใช่ครับแล้วก็ ในส่วนของใหม่ที่เปลี่ยนไปแล้วนี่ก็คือ6ตัว นะครับอีก14ตัวคือเราก็จะมีแผน
อะไรนะคะขออีกที
มีแผนที่จะ
ทั้งหมดมี20ตัวตอนนี้หยุดใช้งานไปทั้งหมด
20ตัว ใช่ครับ
แล้วก็เปลี่ยนกี่ตัวนะคะ
คือ6ตัวเป็นของใหม่
6ตัวของใหม่
ใช่ครับ
ใน20นี้ก็แสดงว่า14ของเก่าของใหม่คือ6
20คือทางลาดหมดเลยใช่ไหม
ทางเจ้าหน้าที่เป็นฮิตาชิหมดเลยนะครับ
20นี่ทางลาดหมดเลยหรือว่ามีเป็นบันไดเลื่อนด้วยไหมคะ
เดียวครับทางเลื่อนอย่างเดียวครับ
ขออนุญาตเรียนสอบถามนะครับตอนเกิดเหตุตอนนั้นพอทันทีที่เกิดเหตุเราเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บยังไงบ้างแล้วสภาพจิตใจเขาณเวลานั้นน่ะมันจิตตกยังไงอะไรเงี้ยฮะแบบเรารีบดูแลเขาเยียวยายังไงบ้างอะไรเงี้ย
จริงๆเนี่ยเกิดช่วง เกิดเหตุในช่วง 8.27 นะครับ 8:27 น.ปุ๊บเนี่ยทีมแพทย์ของทางท่าอากาศยานดอนเมืองก็ พร้อมอุปกรณ์ช่วยเหลือชีวิตนะครับก็เข้าไปถึงที่เกิดเหตุทันทีนะครับ แต่ในช่วงเกิดเหตุเนี่ยก็ยังไม่ทราบว่าแต่เท่าที่เห็นนะก็คือตัวอุปกรณ์ safety switch เนี่ยมันทำงานนะครับมันทำงานแต่มันทำงานช้าเท่านั้นเอง ครับแต่แล้วก็มีคนเนี่ยกระโดดเข้าไปกด ตัวปุ่มด้วยซึ่งยังไม่รู้ว่า ใครถึงก่อนกัน แต่ที่รู้คือตัวนั้นทำงานแต่ช้า
แล้วมีคนเข้าไปกด
มีฮะแต่ว่าไม่รู้ว่า ใครถึงก่อนกันระหว่างอุปกรณ์กับคน
อ๋อ
เชิญต่อได้เลยครับครับแล้วพอไปช่วยเหลือตอนนั้นสภาพจิตใจคือหมายถึงว่าคน
สภาพจิตใจของผู้ป่วยเนี่ย ค่อนข้างเข้มแข็งนะครับเท่าที่ดูนะครับแต่จากทาง คุณหมอเนี่ยเขาก็บอกว่าไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยก็เสียเลือดไปจาก40ผมก็รู้หน่วยเป็นอะไรนะฮะ40แล้วก็เหลือ24ก็ทำการให้เลือดไปครับก็ ยังเข้มแข็งอยู่ครับได้ยินว่าอย่างนั้นนะครับ
อายุเท่าไหร่นะคะผู้หญิง
57 ปีนะครับ57 ปีครับ
ทำงานอะไรครับ
ตรงข้อมูลตรงนี้ยังผมไม่ได้สอบถามมานะครับ
มาคนเดียว
มาคนเดียวเดินทางคนเดียวนะครับจะไป เส้นทางดอนเมืองนครศรีธรรมราชครับ
หลังจากเหตุการณ์อุบัติเหตุครั้งนี้ครับทางการท่าจะสร้างความมั่นใจยังไงกับผู้โดยสารที่จะใช้ทางเลื่อนเพราะว่าน่าจะมีผู้โดยสารจำนวนไม่น้อยที่ค่อนข้างที่จะกังวลที่จะใช้ทางเลื่อนหลังจากนี้
เมื่อกี้อย่างที่เรียนแจ้งพี่ๆน้องๆนักข่าวให้ทราบนะครับว่า ตอนนี้เราปิดทุกจุดเลยที่เป็นทางเลื่อนนะครับแล้วหาสาเหตุ เมื่อทราบสาเหตุแล้วเนี่ยเราก็จะทำการแก้ไขปรับปรุงนะครับเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นปลอดภัยนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพในการให้บริการ แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยเราจะต้องมีทีมคณะกรรมการเนี่ยตรวจสอบก่อนหาข้อเท็จจริงก่อนว่า มันเกิดจากอะไรอันนี้คือเราจะสร้างความเชื่อมั่นก่อนนะครับ โดยเชิญหน่วยนอกก็คือวสทเนี่ยเข้ามาร่วมด้วย นะครับคือจะไม่ใช้คนในอย่างเดียวครับ
จากเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะจนถึงณขณะนี้ค่ะ เรายืนยันได้ไหมคะจากข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยค่ะว่ามันไม่ใช่เป็นการประมาทแต่เรากำลังหาสาเหตุอยู่อย่างนี้เข้าใจถูกต้องไหมคะ
ยังไม่ฟันธงไปที่ของคน ความผิดของคนใดคนหนึ่งนะครับ แต่ดูจากเบื้องต้นจากหลักฐานที่เรามีทางฝั่งของในการ maintenance เนี่ยก็ค่อนข้างมีครบถ้วน checklist อะไรก็ครบหมด ก็ตรวจสอบ ตัว daily check monthly ราย3เดือนรายปีก็ครบหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ ดูแลมันเต็มที่แล้วนะครับอันนี้ขอยืนยันแต่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยคงต้องดูเชิงลึกจริงๆว่า มันเกิดจากอะไรกันแน่ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นที่อุปกรณ์ error เราจะดำเนินการกับบริษัทฮิตาชิไหมคะ หรือว่าอาจจะพิจารณาไม่ใช้ยี่ห้อนี้อะไรอย่างนี้ไหมคะ
มีเงื่อนไขยังไงว่า จะต้องรับ
เดี๋ยว ผมมองว่าเดี๋ยวขอไปดูในรายละเอียดเงื่อนไขสัญญาที่ทาง ทีม maintenance บริษัทที่รับจ้าง maintenance นะครับซึ่งเป็นสยามฮิตาชิจำกัดนะครับ ว่ามันมีความรับผิดชอบอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวถ้าได้ตรงนั้นเงื่อนไขตรงนั้นแล้วเดี๋ยวจะแจ้งนักข่าวทราบแต่เบื้องต้นเนี่ยต่อให้ ทางบริษัทไม่รับผิดชอบอะไรยังไงเนี่ยทางท่าอากาศยานดอนเมืองรับผิดชอบเต็มที่อยู่แล้วครับในเรื่องการรักษาหรือ ค่าชดเชยต่างๆนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งหลังจากทางผู้ป่วยเนี่ยเขาฟื้นตัวแล้วหรือญาติติดต่อมาแล้วอะไรเงี้ยครับ
เมื่อสักครู่นี้บอกว่าจะมีการตรวจทุกๆ3 เดือนหรือว่า1 ปีถูกต้องไหมคะทีนี้มันจะมีความถี่ในการตรวจให้มากขึ้นไหมอย่างเช่น1 สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้จะมีแนวทางไหมคะ
คืออย่างที่เรียนนะครับเรามีการตรวจเป็นรอบทุกเดือนอยู่แล้วนะครับต้องว่าทุกเดือนนะฮะแล้วก็มีทุกวันที่ไปตรวจเป็น
เดือน
visual check นะครับซึ่งถ้าเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้เนี่ยเดี๋ยวทางหน่วยคงต้องมาทบทวน นะฮะคงให้มีความรัดกุมมากยิ่งขึ้นครับ
มาตรการก็อาจจะต้องเพิ่มความถี่ในการลงไปตรวจในแต่ละวันให้มากขึ้นกว่าเดิมครับ แต่ตอนนี้ก็คงไม่ได้ตรวจเพราะเนื่องจากเราจะต้องหยุดไว้ก่อน แล้วหาสาเหตุ จริงๆแล้วก็ค่อยไปปรับปรุงหรือแก้ไขมันก่อนที่จะใช้งานนะครับซึ่งเรายังไม่ปล่อยไปถ้ายังไม่เชื่อมั่นว่าปลอดภัยก็จะไม่ปล่อยไปก่อน ยังไม่ปล่อยไป
ตรงนี้เรามีการเยียวยาผู้เสียหายยังไงบ้างคะสำหรับกรณีนี้ที่เกิดขึ้น
ในเบื้องต้นเนี่ย เราจะดูแลค่ารักษาพยาบาลทุกกรณีอยู่ก่อนแล้วก่อนไปเบื้องต้นก่อนแล้วครับแต่ถ้าหลังจากนี้มีค่าชดเชยอะไรยังไงอย่างที่บอกครับว่าเดี๋ยวให้ทางญาติกับผู้ป่วยเนี่ยเขาเข้ามาคุยครับหรือว่าเรียกร้องเข้ามาก่อน แล้วก็อาจจะมีการพิจารณาในส่วนของความรับผิดชอบของทท.ที่ดำเนินการอะไรได้บ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการรักษาพยาบาลและค่าชดเชยครับ
ตรงทางเลื่อนตรงนี้ขออนุญาตถามค่ะทางเลื่อนตรงนี้ตอนช่วงน้ำท่วมคือโดนด้วยไหมคะคุณ
พื้นอันนี้จะอยู่ชั้น3นะครับชั้นบนสุดไม่โดนครับ
ค่ะ
ตัวทางเลื่อนก็คือถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานใช่ไหมคะวันนี้ที่มีการเช็คก่อนที่จะเปิดใช้อะ
ใช่ครับสมบูรณ์พร้อมใช้งานปกติครับก็ใช้ได้ปกติครับ
ทางการท่าอยากฝากอะไรถึงผู้โดยสาร ที่ตอนนี้หลายคนกังวลมาก แล้วก็กลัวว่าไม่รู้วันใดวันหนึ่งจะเป็นตัวเองโดนอยากฝากอะไรถึงผู้โดยสารและก็สังคมอะค่ะ
ครับก็ ทางในนามของท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับผมก็ขอแสดงความเสียใจนะครับอย่างสุดซึ้งนะครับต่อเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับและพร้อมที่จะรับผิดชอบรักษาค่าใช้จ่ายหรือค่าชดเชยต่างๆทุกกรณีนะครับแล้วก็ เรา ขอให้ความเชื่อมั่นกับผู้ที่มาใช้บริการท่าอากาศยานดอนเมือง นะครับว่าเราจะตรวจสอบนะครับ แล้วแก้ไขปรับปรุงให้การบริการมีประสิทธิภาพและปลอดภัย ขอยืนยันครับว่าเราจะทำให้ไม่มี อุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งที่2อีกครับ
ขออนุญาตสอบถามย้อนไปคำถามสักครู่นิดนึงครับได้ตรวจเช็คครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับทางเลื่อนก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุ
อืม หรือว่ารอข้ามมัน
คืออย่างที่เรียนนะครับตัวนี้เป็นวงรอบเดือนนะครับตัวล่าสุดที่เราเช็คจากเอกสารนี่คือวันที่ 21 มิถุนายนครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกครับทุกวันเนี่ยเราจะต้องเข้าไปตรวจเช็คในลักษณะของวิชวลเพราะว่ามันจะมีการเปิดปิด คือตรงนี้จะไม่ได้ถูกเปิดใช้งาน 24 ชั่วโมงนะครับ ครับผม
ถามอะไรไหมคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณพี่ๆน้องๆนักข่าวนะครับ ก็รบกวนด้วยนะครับ
<laughs>